สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเค หัวข้อในวันนี้เนี่ย อุ้มก็จะมาสอนนะคะ วิธีการเพิ่มไลค์ IG บัญชีคนไทยแท้ค่ะ หากใครกำลังสนใจนะคะ การเพิ่มไลค์ IG ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ
เริ่มจากนะคะไปเพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยค่ะ ที่โปรแกรม LINE นะคะ พิมพ์ @followmk ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลยนะ วันนี้เราจะใช้บริการในส่วนของการปั๊มไลค์ IG นะคะ เป็นบัญชีคนไทยค่ะเพื่อนๆ ราคาโปรไลค์ IG บัญชีคนไทยแท้ราคาตามนี้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ 30 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 50,000 ไลค์เลยค่ะ หรือว่าใครอยากได้มากกว่านี้ก็สามารถถามแอดมินได้เลยนะ วันนี้นะคะก็จะทดลองใช้ที่ 30 ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ ซึ่งเป็น QR code ค่ะ เอาไว้ให้เรานำไปสแกนจ่ายเงินนะคะ จ่ายเงินเสร็จนะคะ แจ้งสลิปได้เลยค่ะ แอดมินเนี่ยจะได้เริ่มงานให้เราทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิวค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แอดมินก็จะขอลิงก์รูปภาพ IG นะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ให้กับแอดมินค่ะ เริ่มจากเปิดโปรแกรม IG ขึ้นมานะคะ เลือกรูปมา1รูปค่ะ กดจุด3จุดค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นให้มองลงล่างสุดค่ะ จะเห็นคำว่า copy link นะคะ ให้เราคลิกตรงนั้นได้เลย แล้วก็จะได้ลิงก์แบบนี้นะคะ มาวางให้แอดมินในแชทค่ะ ก่อนทำการปั๊มไลค์นะคะ แอดมินเนี่ยจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเดิมของเรามีอยู่ที่ 5 ไลค์นะคะทุกคน ตอนรอยอดขึ้นนะคะ ให้เราไป refresh หน้าจอรอแบบนี้เลย เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าตอนนี้ยอดทยอยขึ้นเป็นที่ 34 ไลค์แล้วนะคะ ซึ่งก็ครบแล้วเนาะ เพราะว่าอุ้มซื้อไว้ที่ 30 ไลค์ เป็นบัญชีคนไทยแท้นะคะทุกคน พอมีคนมาไลค์รูปภาพเราจะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นบัญชีคนไทยแท้ 100% เลยนะคะ เป็นคนจริงๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ IG บัญชีคนไทยแท้ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคนที่มาไลค์เราเนี่ยเป็นคนไทยจริงๆนะคะ ไม่ใช่บอทเนาะโอเค หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักไปได้เลยที่ LINE @followmk นะคะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วยค่ะ การเพิ่มไลค์ IG เนี่ยเป็นงานที่ปลอดภัยด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ใช้รหัสค่ะ เขาใช้แค่ลิงก์รูปภาพเท่านั้นเอง เพียงแต่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเปิด Account เป็นสาธารณะเนาะ จะเห็นได้ว่านะคะวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ อุ้มหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนหลายคนนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ โอเค ยังไงวันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย